นะ
วันนี้เราก็มีภารกิจใช่ไหม
ใช่
เล่นเกม คืออย่างนี้นะคะทุกคนคุณครูอะปล่อยเราไว้ที่นี่ แล้วก็คุณครูก็ไปห้องน้ำแล้ว คุณครูอะบอกว่าให้เราอะสองคนนี้หาทางออกเอง
ใช่
ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะไปที่ไหนใช่ไหมจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
เราจะไปซื้อน้ำนะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหม
ใช่ ไปเซเว่น
เซเว่นอ่ะ
จะไปซื้อ
ตอนนี้อะกำลังจะข้ามนะแต่ยัง
กำลังข้ามขนม
รอ ใช่รอรถ กลัวรถอะ
ไปคนเดียวอ่ะ ไปส่ง
ซื้อไหนบ้าง
อาจจะมึงขนมขนม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนะ
ซื้อพิมพ์นะ
วันนี้เราก็มีภารกิจใช่ไหม
ใช่
ภารกิจอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะลืมอะ
เล่นเกม วันนี้เรามีเล่นเกม คืออย่างนี้นะคะ ทุกคนคุณครูอะปล่อยเราไว้ที่นี่ แล้วก็คุณครูก็ไปห้องน้ำแล้ว คุณครูอะบอกว่าให้เราอ่ะสองคนนี้หาทางออกเอง
ใช่
ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะไปที่ไหนใช่ไหมจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
เราจะไปซื้อน้ำนะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหม
ใช่ ไปเซเว่น
เซเว่นอ่ะ
จะไปซื้อน้ำกินนะ
ใช่
ตอนนี้หิวน้ำมาก
ตอนนี้อยากกินน้ำเราจะไปเซเว่นแล้วเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ
ใช่
แล้วก็เราจะพูดคุยพูดไม่เก่งนะ แต่ก็จะ
ใช่
พูดไปเรื่อยอ่ะ พูดแบบตลกขำๆนิดนึงเพราะพูดไม่เก่ง
ข้ามทาง
ตอนนี้เรายัง
สีขาวๆใช่ไหมสีขาว
ใช่ใช่วิ่ง
ๆไปเลยถ้าเราแจกก่อยเลย
แตงกวา
ไกลๆลงดิไกลลงดิ
นี่ก็
ไปมันเงียบเหงาใช่ไหม
ก็ถึงแล้วใช่ไหมนี่
ร้อนมาก
ร้อนมากตอนนี้อะกำลังจะข้ามนะ แต่ยัง
กำลังข้ามขนม
รอ ใช่รอรถ กลัวรถอะ
ไปคนเดียวอ่ะ ไปสองคนเองด้วยไม่มีอาจารย์เลย
ใช่รถเยอะมาก
ข้ามครั้งแรกเลยกลัวข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราก็ข้ามเลยนะ
เดี๋ยวต้องหัวจะไปกดไฟกลัวครั้งแรกเลย
นี่นี่นี่ที่เราจะไปนะทุกคนนี่เซเว่นใช่ไหม
กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจับมือกันนี่ จับมือกันแล้วก็วิ่ง
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวจะนับหนึ่งหนึ่งสองสามวิ่ง นี่ ถึงแล้วนะ
พี่ถ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เราก็ได้เจอกับดาราท่านหนึ่งนะคะ ชื่อไทย ชัยนนท์ อยู่วงบัสนะทุกคน นี่หล่อมาก <laughs> รู้จักไหม รู้จักไหม
รู้จัก รู้จัก
นี่รู้จักทั้งสองเลย จะไปดูนะ จะไปนะ จะไปซื้ออะไรอ่ะ นี่จะซื้ออะไร
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ แล้วก็จะไปดู ไปดู
กินน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า กินไหมน้ำเปล่าอ่ะ นี่ อันนี้น้ำเปล่า หรือเอา
ซื้อไปเผื่ออาจารย์
อ๋อ ใช่ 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 นี่ อันนี้ไหม
มีเหรอ
เดี๋ยวดู
ครั้งแรกเลยนี่ ไป กินน้ำอะไรดีวะ ไม่คุ้นเคยเลย แต่ก็
ตอนนี้นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะกินน้ำอะไร แล้วก็เลือก เลือก เอาสิ
ซื้ออะไร
เปิดเลย
กินขนมไหม
เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู เอาน้ำปลาใช่ไหม
ใช่
เอา
เหมือนกันเลย
นี่ ใช่ ใช่ เอาอันนี้ ไม่ ซื้อเผื่อคุณครู เอาไหน เอานี่
ใช่ ก็ได้ ไม่ 55 บาท ไม่ 4 บาทมันจะอะไร
จะเอาอันนี้นะ จับ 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 นี่
ได้แล้วเนาะ
น้ำ
เราจะไปซื้อขนม ขนม
กินอันไหนดีอ่ะ
ดูอาจารย์จะมาตีแล้วอาจารย์รวม
ใช่ เดี๋ยวมาตี
เอาอันนี้ไหม อันนี้ 10 บาทเอง กินอันนี้ไหม นี่ โอ้ หิวใช่ไหมล่ะ เราไปชอบอะไรกินอ่ะ
เดี๋ยวไปดู อ๋อ แซนด์วิช นี่ อันนี้ 19 บาท ซื้ออันไหนดีอะ 13 บาท ชอบก็ซื้อ เอาอันนี้ใช่ไหมนี่
ซื้ออะไร จะเอามีอะไร
เอา
เอาเหมือนกัน
ใช่ ใช่
พอใช่ไหม เอาแค่นี้นะ
ทำไมไม่ซื้ออันนี้ 15 บาทเหมือน อันนี้ 13 อันนี้ 15 อันนี้อร่อยกว่านะ แซนด์วิชอะ ไม่ชอบเหรอ ซื้ออะไรบ้าง นี่ ดู ดู นี่แล้วก็ซื้อแซนด์วิชนะทุกคน ซื้ออันไหนบ้าง
อาจจะไม่มีขนม ขนม โห ใช่ไหม
อุ้ย เอาอันนี้ไหม นี่ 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 ไทย แล้วก็ นี่ อลันคอปเปอร์ไทย ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา จ่ายเงินต้องประหยัดด้วย เดี๋ยวเงินหมด จะเอาอะไรไปซื้อ
หล่อมาก หูทัชชัย ขุนพล จับ อ๋อ ไม่ ไม่ เดี๋ยว
จับ ไปจับ ไกลใจ
แก้วใหญ่แยกน้ำได้แล้วนะคะ
รวมหรือแยกคะ
แยก
เอาเป็นพ่อก่อนคะ บัตรสมาชิกนี่ 20 บาทจ้ะ
ตอนนี้เราก็จ่ายเงินแล้วนะนี่
ปลาทู อ้วน
ตอนนี้เราก็จ่ายเงิน เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ
ถุงหรือเปล่าก็คือ
ปี
ได้แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกจากร้านนี้แล้ว
ได้แล้วนำ
ตอนนี้เรา
แซนด์วิช
ใช่ใช่ตอนนี้นะคะเราก็จะไป ตามหาคุณครูนะ ไม่รู้
ไม่ จับอันนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวจับให้ใส่ถุงไหม ร้อนมากตอนนี้จะไปตามหาคุณครูนะทุกคน นี่เราก็ได้ไปซื้อไม่ได้ซื้ออะไรมากหรอก ซื้อแค่แซนด์วิชแล้วก็ซื้อน้ำกินอยากกินน้ำมาก ไปเลย
ข้ามถนนกัน
ข้ามถนนอีกแหละ น่ากลัวมาก
ใช่
จับมือ
เป็นสิ่งอะไรที่
แบบวิ่งวิ่งวิ่ง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาน่าจะ ต้องการ ไม่ ตอนนี้มีผู้โดยสารนะ เขาถามเราว่าจะไป
ค่อยๆเดี๋ยวเขาวิน
ไม่ตอนนี้มีผู้โดยสารนะเขาถามแล้วว่าจะไปกับเขาไหม ไป โรงหมอ ไปโรงหมอ
ห้องหมอกันนี่เหรอ
ใช่
ก็ไปได้ตรวจเลยกะ
ไปทารอทาคุณครู
ครูอ๋อ
ไปตรวจ
อ๋อ
ใช่
ครูตรวจอยู่บ้านไหนนี่
อยู่ลาวฝั่งลาว
มาทางใดเจ้ามาทางนี่เหรอมาทางขวา
มาทางขวา
กะบ่ได้ซื้อปี้ครับกะ
ซื้อ
ซื้อกับก็ว่าซื้อกามา
ซื้อมา
จักบาท60 บาทต่อคน
ลืมแล้วคุณครูซื้อให้
อ๋อ โอ้คุณครูกับกำลังตรวจกะ
ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าว่าจะไปสปอร์มาหานี่เด้อ
ใช่ใช่ขอบคุณนะ
ครับครับ
นี่
ตอนนี้ร้อนมากเลย
ตอนนี้เราก็ได้ กลับมาแล้วนะ มาอยู่ที่เดิม
ประเทศไทยแห่งความสุขและแห่งความร้อนด้วยนะ ไปทางนี้
ตอนนี้นะคะเราก็จะมายืนตรงนี้นะคะ กินน้ำ ร้อนมาก เอาน้ำมา แกะให้หน่อยนี่
โอเค
อุ้ยแกะไม่ได้
ก็
นี่
อย่าหัวเราะชีวิต
สองท่านกำลังกินน้
มาเด้อ เอ้ยลืมเปิดฟ้า
ำลืมเปิด
กินได้ไงอะ
ทำไมลืมเปิดอ่ะ ไม่ดู เคินเหรอ ตอนนี้นะคะ
ร้อนมาก
ภารกิจเราก็สำเร็จแล้ว
ใช่ โบ ภารกิจไปซื้อน้ำก็สำเร็จแล้ว
ไม่ คือเราอ่ะไม่ได้ไปไหน เราแค่ไปตรงนั้น
ใช่
เอง ไปซื้อน้ำแล้วไม่ได้ไปไหนเลย เราไม่ได้หลงทาง ไม่ได้ไปอะไรเลย เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้ แล้วก็เราก็ไปแค่เซเว่น แล้วก็กลับมาที่เดิมนะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะรอคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะมา
ใช่ ใช่ ใช่
พูดอะไรหน่อยไหม
ไม่อะ ร้อนมากเลย <laughs> อยากไปโลตัสไวๆอะ
วันนี้อ่ะคุณครูพามาทำอะไรนะ บอกหน่อยสิ
ไปโลตัสใช่ไหม
พูดดังๆ สิ
โลตัส
แล้วก็ไปทำไม ไปทำไมโลตัส
กินอะไรนะ เจนตอบหนู
กิน KFC นะทุกคน
ใช่ ตื่นเต้นมาก
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ไปแล้วนะ ตื่นเต้นมาก
อันนี้เรา
ดีใจมาก
บท ไม่ ตอนนี้เราอัดคลิปตามลำพังนะ
ใช่ ตอนนี้เราก็ยืนแบบนี้เลย ยืนแบบนี้แบบไม่มี ใช่ ไม่มีใครเลย ไม่มีคนเลย ยืนแบบงงมากตอนนี้
ใช่
เราก็ยืนรอเลย ยืนรอ
คือแบบไปไทยครั้งนี้สนุกมาก แล้วก็งงมาก
<laughs> มีทั้งสนุก มีทั้งงงไปหมดเลย ใช่ เพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหน
ใช่
เมื่อกี้ก็มีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลุง
ใช่ มีลุงคนหนึ่งมาถามว่าจะไปไหน แบบจะไปกับเขาไหมอะไรแบบนี้ น่าจะเป็นผู้โดยสาร ใช่ ใช่ แล้วก็เราก็ว่า บอกว่า รอทาคุณครูก่อน คุณครูไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูมา เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะ จะไปอะไรอะ เมื่อกี้อะไร
พี่ก็คอยตี
เมื่อกี้อะไร
เดี๋ยวเขาวีนหัวเลย
<laughs> เมื่อกี้
ไปอะไร
ไปอะไร ลืมแล้ว
ไปโลตัส
อ๋อ ไปโลตัสนะทุกคน
ใช่
ตอนนี้นะ เราก็เดินไปเรื่อยอะ เดินไปเรื่อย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  ไม่รู้ว่าจะถึงตรงไหน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้โทรหาคุณครูแล้ว แล้วก็นัดกันแล้วว่าจะเจอกันที่นี่ เดี๋ยวคุณครูก็จะมา เดี๋ยวเราก็จะยืนรอตรงนี้นิดนึงนะคะ
ใช่
แล้วสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เจอกับคุณครูแล้ว นี่มาอยู่ด้วยกันนี่
เจอไอศกรีม
แล้วก็เราจะมาซื้อ
ไทย ไทยแต๊ๆ
นี่เราก็จะซื้อไอศกรีม แล้วก็เราจะไปต่ออะไรอะ ไปอะไรเมื่อกี้
ไปเที่ยวต่อโลตัส
ใช่ ใช่ โลตัส <laughs> ใช่แล้ว
ไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
ขอบใจ ไปเที่ยว
<laughs>
ไปจ่ายเงิน
เท่าใด
60 บาท
พิมพ์หมดก็หมดเลย แล้วเราก็ต้องขอจบคลิปตรงนี้ก่อน แล้วก็จะไป
เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะ
ใช่ รอชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปต่อไปเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้อง
ให้ทุกคนได้รับชม
ใช่ ใช่ ตอนนี้เราก็ต้องขอลานะคะ บ๊ายบาย ปิดกล้อง